ปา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 ลุ้นใบนี้กันขอของดีๆนี่ไง ในที่สุด สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่นที Channel นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 ของการเปิดซอง Booster Pack Brilliant Stars นะครับ เพื่อนผมก็ให้เทคนิคมาด้วยนะครับ ว่าเวลาเราเปิดเนี้ยให้เปิดรัวๆไปเลยนะครับ จะมีโอกาสได้ของดีมากกว่า ตอนนี้อยากได้ตัว Arceus V แล้วก็ Arceus V Star มากๆเลยนะครับ เราไปกันเลย เปิดรัวๆ ไม่เกลือแน่นอน ฉีกซองเลยชแวบ ปาปาปาได้มาแล้วนะครับ Choice Belt นะครับ โอเคไปกันต่อลุ้นใบนี้กัน เปิดออกมาเป็น Empoleon นะครับ ใบนี้ขอของดีๆ ได้ Grimmsnarl นะครับ ไปกันต่อเลยครับ รัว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 ต้องไม่เกลือ ป้าป้ามาลุ้น2ใบแล้วนะครับ เทคนิคนี้ดูเหมือนจะได้ผลนะครับ ได้มิวทูแบบฟลอยนะครับ แล้วก็เป็นแม็กมอตต้านะครับ ไปกันต่อครับ ป้าป้าป้า ได้ Choice Belt อีกอันหนึ่งแล้วนะครับ ไปกันต่อเลยครับทำเวลาเดทอร่านะครับ ใบนี้ออกมาเป็น มังกรหน้าขวานะครับเฮกซอรัสนะครับ ป้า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 ใบนี้นะครับ Blunder Policy คืออะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาอ่านครับ ไปกันเลย เปิดออกมาเป็นโมทิมนะครับ ได้ใบนี้ art สวยมากเลยนะครับ แล้วก็ลุ้นใบนี้กัน V Star ได้น้องลิงไฟอินเฟอร์เนตนะครับ โอเคได้ขวดน้ำนะครับ แล้วก็ใบนี้ V Star ได้มาแล้วนะครับ มิกติคิว V Max นะครับโอเค เริ่มมาดีแล้วนะครับ ตื่นเต้นจังเลย ตัวซองใหม่เนี้ยมีการ์ดดีๆเยอะแยะเลยนะครับลุ้น2ใบเลยนะครับ เปิดออกมาเป็นมาร์กนะครับ แบบฟลอยแล้วก็ใบนี้เป็นลักซ์เรย์ครับ V Star จงมา V Star จงมาลุ้น2ใบอีกแล้วนะครับ เปิดออกมาเป็นดูดิกอนนะครับ แล้วก็ใบนี้เป็นอีวีแบบ full art นะครับ ใบที่2แล้วนะครับ น่ารักมากๆเลย ป้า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 ได้ยูริอีกแล้วนะครับ แล้วก็ใบนี้ V Star ได้เคลฟเบิลนะครับ ดูอัตราการออก rate มันค่อนข้างยากนะครับ เปิดออกมาเป็นเฮ้ย yes Single Strike อุชิฟูนะครับ V Max นะครับ แบบ art foil ดำนะครับ การ์ดทองมาแล้วการ์ดทอง เฮ้ยดีใจจังเลยอุ้ยเทคนิคนี้ดูเหมือนจะได้ผลนะครับ เปิดรัวๆนะครับ ได้การ์ดทอง V Max มาหนึ่งใบแล้วนะครับลุ้นใบนี้กันขอของดีๆได้โกเลิฟนะครับ โอ้ยรอบนี้มือขึ้นมากๆเลยนะครับใบนี้ครับลุ้นกันออกมาเป็นกาชอมนะครับ สงสัยต้องตั้ง deck ตัวกาชอมแล้วนะครับ ผมจะเป็นชิโรนะครับ เปิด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 ออกมาลุ้นใบนี้กันออกเย้ยนี่ไงโอ้ยไรชูแบบ art foil นะครับ เยี่ยมไปเลยครับ deck นี้เก่งมากๆเลยนะครับอุ้ยเทคนิคนี้ได้ผลจริงๆนะครับ เปิดรัวๆเนี่ยครับ ปาปาปาได้ใบนี้แบบฟลอยนะครับคินเดอร์นะครับลุ้นใบนี้กันพอมดูริกอนนะครับ ทำเวลามากเลยนะครับเนี่ยจะ10ซองแล้วนะครับภายใน4นาที วิได้ใบนี้นะครับ Acerola Premonition นะครับแล้วก็ใบนี้กันลุ้นออกมาเป็น Scraptor ครับน้องกลับมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ใบนี้ Clefable นะครับ ปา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 คลินเดอร์เทอร์โบเอเนจีนะครับลุ้นใบนี้กันพามวมาดามนะครับแล้วก็ใบนี้พาม กาชอมนะครับ ลุ้นตรงไหนเนี่ยกาชอมจะตั้ง deck ได้อยู่แล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับใบนี้กันเขาของดีๆพร้อมได้ฮีทแทรนมาอีกหนึ่งใบแล้วนะครับ V Star คือแพ็คมันชื่อว่า V Star นะครับควรจะมี V Star ออกมาสักทีนะครับ พร้อมได้โทนาดัสนะครับ โทนาดัสมี ability บังคับให้เขาเปลี่ยนตัวนะครับ โอ้ยของดีออกมาเยอะแยะเลยนะครับลุ้นใบนี้กันต้องดีแน่นอนพร้อมลาพราสครับ ผ่านไปแล้ว20ซองนะครับยังไม่ได้ V Star เลยนะครับผมว่าผมไปหา trade เอาเลยดีกว่ามั้ง พร้อม Staraptor ครับแล้วก็ใบนี้ Empoleon นะครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อ ซองสุดท้ายมันมักจะมีของดีๆนะครับ เรายังมีความหวังลุ้นใบนี้กันพามวมาดาจะมาครบสีแล้วนะครับรายการเอ้ยได้ไรชูวีมาอีกหนึ่งแล้วนะครับ เยี่ยมไปเลยครับ9ซองสุดท้ายของเรานะครับต้องมี V Star ออกมาแน่นอนของดีอยู่ท้ายๆพามอินเฟอร์เน็ตนะครับ V Star จ๋าอยู่ในแพ็คนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย พามออกมาเป็นอะเคมมี่นะครับน้องมาวิกต้องให้โชคดีกับเราแน่นอนได้มักครับ แต่โดยรวมก็นับว่าได้เยอะกว่าคลิปที่แล้วนะเนี่ยเทคนิคนี้ก็ได้ผลอยู่นะครับลุ้นใบนี้กันนะครับอุ้ยนี่ไงเย้ ตัวนกดำนี่ผมชอบมากๆเลยนะครับโอ้เอาครับไปลุ้นกันได้ออกเทเลรี่แบบ full art นะครับโอ้ยใบก็อยากจะได้มากๆเลยนะครับผมชอบน้องปลาหมึกครับ โอ้ยได้ของดีเพียบเลยนะครับเทคนิคนี้ครับ ใบนี้กันลุ้นออกมาเป็นน้องสคาแรปเตอร์ครับน้องออกมาจะทำรังได้อยู่แล้วนะครับ มีเพียบเลยน้องตัวเนี้ย ปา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 ได้มานี่ใบใหม่มาแล้วนะครับแล้วก็ใบนี้ขอของดีๆได้ฟลายก้อนนะครับ โอเคครับฟลายก้อนโอเคสี่ซองสุดท้ายของเรานะครับ โอ้ ดูแล้ว rate การเกลือนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเปิดออกมาเป็นกาชอมครับผมมีจะ4ใบแล้ว3ซองสุดท้ายครับ ความหวังยังไม่สิ้น ปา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 ลุ้นใบนี้กันขอของดีๆนี่ไงในที่สุดผมก็ได้ V-Star แล้วนะครับวิมซิคอตครับ2ซองนะครับขอเอาเซอุสนะครับ ท่านเทพ ท่านเทพจงออกมา นี่นะครับออกมาเป็นซามาเซนต้าวีนะครับคลิปที่แล้วได้ใบนี้ก็เป็นอีก art หนึ่งนะครับแล้วซองสุดท้ายของเราของสุดท้าย ซองสุดท้าย ซองสุดท้ายจะต้องได้ของดีๆเปิดออกมาเป็นสคาแรปเตอร์ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ โอเคไปเราจะไปกันที่โปเกมอนนะครับแล้วก็ประเภท นะ แพ็คนี้ Brilliant Stars นะครับ มาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้นะครับ โอเคเราได้ตัว Eevee Full Art นะครับ CHR มาอีก1ใบตอนนี้มี2ใบแล้วนะครับ แล้วก็ได้ตัวนกนี้นะครับฮองครั้ง V HP 200 เป็นเพศความมืดนะครับ Ability ของเขาคือสามารถติดอุปกรณ์ได้ถึง4ชิ้นนะครับถ้าโจมตี Fearsome Shadow นะครับเงาแห่งความหวาดกลัวพลังโจมตี130แล้วฝ่ายตรงข้ามต้องเปิดการ์ดบนมือให้เราดูนะครับ ใบถัดมาที่เราได้ก็เป็นน้องมิมิคิวนะครับ V Max ครับ เฮ้แล้วก็ได้ไรจูมา 2 ใบเลยนะครับ ตัวนี้ท่าที่น่ากลัวของเขานะครับก็คือ Dynamic Spark ครับ สามารถเลือกทิ้ง Energy ไฟฟ้าจากโปเกมอนของเราตัวไหนก็ได้แต่ละเม็ดคือ Damage 60 ครับ ทิ้ง 4 เม็ดก็6 240 โดยเขาจะนิยมเล่นคู่กับตัว Fluffy นะครับ ร่างวิวัฒนาการ stage 1ของมารีฟนะครับ ดึง Energy ไฟฟ้าจากในกองทิ้งการ์ดมาติดได้ตัวละ 1 เม็ดนะครับ ถ้ามี 3 ตัวก็ติด 3 เม็ดเราติดเองด้วยมืออีก 1 เม็ด เป็น 4 เม็ดตี 240 ทุก turn นะครับ แล้วก็ได้ผมได้ art ทั้ง 2 แบบเลยนะครับ ใบถัดมาที่เราได้ก็คือใบนี้ครับ ภาคภูมิใจมากๆเลย อูราโอสจู่โจมครั้งเดียว VMAX นะครับ แบบ UR ครับ การ์ดทองดำครับ โอ้ย สุดยอดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้อะไรอีกครับอ๋อก็ได้ตัวสมาเซนต้า V นะครับ ตัวนี้บนบ่าใบนี้เป็น art ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิปที่แล้วผมได้ art ตัวนี้นะครับโอ้ยนี่โชคชะตาจะให้เราเล่น deck โลหะใช่ไหม แล้วก็ที่สุดของคลิปนี้นะครับคือ Whimsicott V-Star นะครับ HP 250 เป็นโปเกมอนประเภทพลังจิตนะครับ ถ้าโจมตี Trick Wind พลังโจมตี 160 ใน turn หน้า ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้การ์ดโปเกมอนทูหรือแปะพลังงานพิเศษจากบนมือได้นะครับ แล้วก็พลัง V-Star Power นะครับ ถ้า Fluff Ball Star ใช้จี้พลังจิตแค่เม็ดเดียวนะครับ ท่านี้จะทำ damage 60 แต้มไปที่โปเกมอนฝ่ายตรงข้าม แปลว่าตัวไหนก็ได้นะครับ ตามความแรงก็คือตามจำนวน Energy ที่แปะอยู่บนโปเกมอนตัวนี้นะครับ ถ้าแปะอยู่ 4 เม็ดก็ตีไป 240 นะครับ ที่โปเกมอนตัวไหนก็ได้ ถ้าเลือกตีตัวบน bench จะไม่คำนวณ weakness แล้วก็ค่าความต้านทานนะครับ ที่นี่ก็คือของดีๆที่เราได้ในคลิปนี้นะครับ ในส่วนของการ์ดเทรนเนอร์นะครับ มาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ในคลิปนี้ที่แน่ๆเลยก็คือได้น้องอเซโรรานะครับ เราสามารถอะไรนะฝ่ายตรงข้ามต้องเปิดการ์ดทุกใบบนมือของเขาให้เราดู แล้วเราจะสามารถจั่วการ์ดได้ตามจำนวน trainer card ที่อยู่บนมือของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ได้ดูมือเขาด้วยแล้วก็ได้จั่วด้วยนะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับ Blunder Policy ครับยังไงนะ โปเกมอนที่ติดการ์ดใบนี้เมื่อใช้ท่าโจมตี เราจะโยนเหรียญ Apnicoid for the damage of effect อ๋อ ก็คือ ต้องเป็นโปเกมอนที่มีท่าโจมตีประเภทโยนเหรียญนะครับ ซึ่งเมื่อติดการ์ดใบนี้แล้วเราโจมตีแล้วโยนเหรียญแล้วออกก้อยทั้งหมดนะครับ เราจะได้จั่ว3ใบ อ๋อ ก็คือรับประกันความ พลาดนะครับ เพราะว่าโยนก้อยนี่มันจะพลาด ถึงพลาดติดกันทั้งถึงพลาดเราก็ยังได้จั่ว3ใบครับโอเค ก็เป็นเทคนิคที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ได้การ์ดใบนี้นะครับ Master นะครับ สามารถ เอาพลังงาน ต่างชนิดกัน จากในสำรับมาแปะโปเกมอนบน bench ของเราได้3ตัวนะครับ แต่ว่าเมื่อใช้การ์ดนี้แล้วจะจบ turn เลยนะครับ ก็นิยมเอามาเล่นคู่กับตัวมาวิปเพราะมาวิปมี ability ที่ทำให้การ์ดใบนี้ถึงใช้แล้วก็ยังไม่จบ turn แล้วก็ได้อันนี้มานะครับ ของที่คนกำลังพูดถึงอย่างมากๆเลยนะครับ ก็คือ Choice Belt นะครับโปเกมอนที่ติดการ์ดใบนี้นะครับ จะโจมตีไปที่โปเกมอน V ของฝ่ายตรงข้ามได้แรงขึ้น 30 แต้ม เฉพาะโปเกมอนที่ตำแหน่งต่อสู้นะครับ ก็อย่างเช่นตัวInteleon VMAX นะครับ ปกติเนี่ยเขาถ้าโจมตีจะแรงแค่ 140 ซึ่งถ้าตี 2 ครั้งก็แค่ 280 ยังไม่สามารถน็อกพวก VMAX ส่วนใหญ่ได้นะครับ พอแปะการ์ดใบนี้เข้าไปจาก 140 จะกลายเป็น 170 170 ตี 2 ทีก็คือ 340 นะครับน็อกโปเกมอน VMAX ได้นะครับ การส่วนใหญ่ก็ได้พูดไปในครั้งที่แล้วนะครับ โอเคครับ ก็เป็นดูแล้วเทคนิคที่เพื่อนผมแนะนำมาได้ผลดีจริงๆนะครับ เปิดรัวๆนะครับ ก็คลิปนี้ได้ของดีเยอะเลย แล้วก็ในที่สุดผมก็ได้โปเกมอน V-Star สมใจนะครับ ก็ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะอ๋อแล้วลืมบอกไปนะครับ ก็ได้น้องตัวนี้มาด้วยนะครับ เป็น CHR นะครับของ Octillery นะครับ เป็นการ์ดนิยมมากของสายเด็คจู่โจมต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในที่สุดผมก็ได้โปเกมอน V-Star สักทีนะครับ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะมาเปิดตัวนี้กันนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ Sword and Shield Series นะครับ Brilliant Stars Evolution Pack Bundle Pack นะครับเขาบอกว่าจะมีการ์ด promo ที่หาไม่ได้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ ถ้าสนก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ